โอเคครับทุกคนสำหรับตอนนี้คือกูเองก็ได้เข้ามาทางด้านในบอนพระธาตุอ่าเป็นพระปฐมเจดีย์นั่นเองเนาะเพิ่นบอกว่าคันมาฮอดนี่ในทดลองย่างรอบๆเบิ่งเดี๋ยวกูจะทดลองเบิ่งว่าจะย่างได้รอบหนึงหรือบ่เนาะคันถ้ายาวนี่สิประมาณจักกิโลเมตรได้สามรอบบ่โอเคทุกคนสำหรับตอนนี้เราก็ย่างมาได้รอบหนึงแล้วเนาะแต่ว่าคันถ้าบ่สังเกตดีๆนี่จะบ่ฮู้ว่าอยู่ฮอดรอบที่เท่าใดเนาะ <laughs> แต่เชื่อว่าน่าจะได้รอบหนึงแล้วเนาะสบายทุกคนสวัสดีครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นอีกทีมมื้อหนึ่งเนาะของตอนเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งว่าตอนนี้ถ้ากูเองก็ยังอยู่ที่โรงแรมนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะออกไปทางด้านนอก เพราะว่าก็ยังรอท่าเนาะรอท่ารถมารับอยู่ตอนนี้ เป็นได้นอนสบายหลับสบายดีปะ
หน้าจนบวม
เนาะมีแต่กินกับนอน โอเคเดี๋ยวรอรอท่าลิฟต์โอเค let's go อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปทางด้านลุ่มกันไปซอยยังกินเพราะว่าตอนเช้านี่ยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้กินข้าวประมาณนี้กินอันนี้ก็กินข้าวสั่งแก็บได้สองสองมื้อเลยที่บ่
สาม
สามสองสามมื้อแล้วเนาะ <laughs> กินข้าวผ่านแก็บนะทุกคนดีดีที่มีแก็บเนาะก็ก็ง่ายเนาะสะดวกสบายบ่ได้ยากก็สำหรับบนจุดที่พวกเขามาพักอยู่นี่ก็จะเป็นโรงแรมอยู่ในมมรเนาะมหาวิทยาลัยมกุฏราชที่ส่วนกลางนี่นะทุกคนเนาะที่มาพักอยู่นี้เดี๋ยวตอนเช้านี้เราก็สิมาสั่งกาแฟก็ละกินกาแฟโดยผ่านตู้เตาง่อยเอ้ยเตาบินเลี่ยนมีมีมี
มีเรียน กินยัง
เดี๋ยวสั่งก่อนเอากาแฟกาแฟ
ลาเต้
ขอเป็นลาเต้ก็แล้วกันเดี๋ยวสั่งก่อนกาแฟตึ๊ดลาเต้ลาเต้
ลาเต้อยู่นี่
โอเคลาเต้เดี๋ยวค่อยเอาลาเต้ก่อนปึ๊บสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทอันนั้นเหรียญห้าบาท
สิบ
สิบ
สาว
สาวอันนี้ห้าบาทห้าบาทเอาเหรียญสิบอีกตื่มเหรียญสิบ
สามสิบ
สามสามสิบห้าโอเคจ่ายเงินสดเราต้องยอดเหรียญตึมยี่สิบสามสิบห้าโอเคครบจบเดี๋ยวรอท่าตอนนี้นี่มาแล้วโอเครอท่าอีกตึมประมาณเจ็ดสิบปลายวิเนี่ยก่อน
สามสิบห้า
ตัวเตาบินนี้อยู่ที่ลาวเรายังบ่ทันมีเทื่อเนาะซั่นเนาะเตาบินนะสาขาเตาบินยังบ่เห็นไปเทื่อเนาะแขวงอื่นบ่แน่ใจแต่หลวงพระบางก็ยังบ่เห็นคิดว่าน่าจะบ่ทันมีเทื่อเฉพาะเตาบินก็สะดวกสบายเด้อทุกคนเนาะสะดวกสบาย
อาจจะมี
เพราะว่าอ่าเราสามารถที่จะสั่งน้ำสั่งหยังได้ง่ายๆเลยเนาะสามสิบห้าบาทเมื่อกี้กาแฟลาเต้สามสิบห้าบาทก็สิประมาณสิบแปดประมาณสามพันกีบนี่บ่ซั่นเนาะสาม ยี่สิบห้าพัน
ประมาณ ประมาณสามพันกีบ
สามพัน สามสิบพันเนี่ยประมาณนี้แหละก็บ่ได้แพง
บ่ฮอดสามสิบประมาณสาม
บ่สามสิบประมาณยี่สิบห้าเนาะก็บ่ได้แพงนะ
ประมาณสามพันกีบ
ประมาณสามพันกีบอืมก็บ่ได้แพงนะก็ถือว่ากินได้ เดี๋ยวมาลองรสชาติเบิ่งก่อนนะว่าจะเป็นแนวใด <laughs> นี่ทุกคนออกมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว เอาฝ้ายเนี่ยฝ้าฝ้ามันมีฝ้าอยู่หั่นโอเคงอมปุ๊บนี่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวกูดกะได้กาแฟฮ้อนมาแล้ว ในขณะที่รอท่ารถเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวทุกคนแต่ว่าขอซดกาแฟไปก่อน อืมหอมหอมอยู่ทุกคนเนี่ยหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะลาเต้เพราะปกติกูเองก็จะมักกินลาเต้เนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้บ่ได้เขาเรียกว่าคาเฟอีนก็บ่ได้บ่ได้หลายนะคันถ้าไปกินแนวอื่นแล้วรู้สึกว่ามันจะ มันจะคาเฟอีนสูงหลายแล้วกินให้แล้วรู้สึกนอนบ่หลับ <laughs> ได้แล้วบ่อ๋อหน้าตามัทฉะเป็นจั่งซี้เนี่ยกำลังกำลังเฮ็ดมัทฉะให้อยู่ <laughs> เอ้ยดีไปเนาะมีรูปประกอบเลยเนาะทุกคนเนี่ยอีกเต็มสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยกำลังเติมนมมาแล้วมาแล้วซ่อนซ่อนมาแล้ว มาแล้วไว้ไว้ไว้อึบโอเคนี่เบิ่งดูหน้าตาขอชิมก่อนได้บ่
อ่า
<laughs> เอาแท้ก็บ่เคยกินจักเทื่อก็มัทฉะนะได้ยินแต่ชื่อซื่อๆว่ามัทฉะมัทฉะแต่บ่เคยลองรสชาติแล้วเป็นน่ะมันคล้ายๆอันนั้นบ่คล้ายๆแบบชาเขียวนี่หว่าอ่ะลองลองเจ้าเจ้าลองดูด
แซ่บกว่า
เจ้าลองดูดกินเบิ่งก่อน เจ้าลองดูดกินก่อน
ไปสั่งปั่น
อ่ะก็สั่งปั่นแล้ววะเป็นจั่งใดเบิ่งขอชิมได้
แซ่บ
ขอชิมเบิ่งก่อน
ว่างบ่สั่นว่างกาแฟกับมัทฉะพอแล้ว
<laughs>
ชิมหลายแท้
เนี่ยมันก็คล้ายๆคือ คล้ายๆคือชาเขียวเนาะแต่ว่ามัน มันจะมีอันนั่นก็รู้สึกว่ามันจะขมๆมาหนึ่งจะมีความขมมาหนึ่งเนาะแม่นบ่อืมก็โดยรวมก็โอเคนะทุกคนแซ่บอยู่เนาะ โอเคคันสันเราก็จะไปกินข้าวที่ที่ขึ้นชื่อ
ร้านใน
ที่ขึ้นชื่อของนครปฐมก็คือร้านข้าว
ร้านใน ใน
นายซั่วนะครับ ซั่วเด้อซอโซซอสิงบ่
เอาจริง
เอินเป็นซอสิงนายซั่วอ่าข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงนายซั่วนครปฐมนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นต้นตำรับกว่าห้าสิบปีแล้ว เดี๋ยวจะไปชิมก่อน มานครปฐมทันทีนะครับผมทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ข้าวหมูแดงนายซั่ว แต่ว่าคนต่อคิวเยอะมาก
กินไหมลอง
เอ้ยสิได้กินบ่ล่ะ
นี่คิว โอ้
โอ้ย
อ่ะกินก๋วยเตี๋ยวในวัดเถอะปะ
โอเค ทุกคนหลังจากที่เราวนรถนครปฐมประมาณสามชั่วโมงได้ ในที่สุดเราก็ได้กินข้าวแล้วโอเค เอาข้าวหน้าเป็ดย่างข้าวขาหมู ขาหมูนะครับกระเพาะปลานี่ครับผมนะ ก็วนไปหลายรอบนะครับ ก็มาเจอร้านนี้ก็ตัดสินใจมากินร้านนี้นะครับผมโอเคครับ มีอะไรบ้างนะเป็ดครับเกี๊ยวกุ้งเป็ดเอาน้ำเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเบิ่งก่อนกะหล่ำหมูตุน
ว้ายเธอ
กะหล่ำหมูตุนประมาณเนี้ยคือจะกินข้าวหลังจากที่วนมาได้ประมาณสามสามชั่วโมง <laughs> ในที่สุดก็ตามหาอันเข้าเจอเนาะกะหล่ำหมูตุนเนี่ยกินกับข้าวเออก็เฉพาะในร้านที่เรามาก็เป็นร้านที่คงจะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ คือคนก็เยอะอยู่นะครับ ก็จะเป็นร้านที่เขาขายข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบอะไรทั่วไปแหละครับข้าวหมูแดงข้าวมันไก่บะหมี่ก็จะเป็นประเภทประเภทบะหมี่เป็ดนะครับผมบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวกุ้งหมูแดงนะครับประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าราคาก็ประมาณเจ็ดสิบบาท อันนี้แมนกุ้งเกี๊ยวแม่นบ่
เจียวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งว่าเป็นเป็นแบบนี้ป่ะ
อ๋อกระเจียว
ก็คือมันจะมีเส้นนะ
กระดอง
นึกว่าจะมีเส้นนะ
มันมี
นี่ผมเกี๊ยวนะครับผมเกี๊ยวเนี่ยทุกคนคือร้านอาหารนี่ที่ขึ้นชื่อก็คือข้าวขาหมูนะคือแบบเมื่อกี้ผมก็ลองกินเป็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งเป็ดนะครับ แต่ว่ายังไม่อิ่มก็เลยลองอีกจานนะครับผมเนี่ยข้าวขาหมูเนาะ อืม แล้วเขาก็จะมีผักเป็นผักแบบผักดองมาด้วยนะครับ อร่อยครับผมแซ่บหลาย
ไอ้ตรงพี่นำทีมอะไร <laughs>
ทองก้อนทองสำหรับหล่อองค์หลวงพ่อพระพจน์ที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง
แล้วสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับผมก็มาที่
จิตที่ฝึกดีแล้วเป็นแหล่งประชุมแห่งความดีทั้งมวล
พระปฐมเจดีย์นั่นเองนะซึ่งว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ ท่องเที่ยวอยู่ที่นครปฐมเนาะ
ขอเจริญพรเชิญชวนท่านทั้งหลาย
หมายความว่าพระปฐมเจดีย์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน
มาเป็นส่วนหนึ่งของ
พระเจดีย์ที่เขาเจ้าบอกว่า
องค์หลวงพ่อพระร่วง
ใหญ่ ที่สุด
โดยการเป็นเจ้าภาพแผ่นทองก้อนทอง
อยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองเนาะอันนี้ถือว่าเป็นบุญตา
สำหรับเททองหล่อองค์หลวงพ่อ
เป็นบุญตาของกูดเลยเนาะที่ว่าได้มาเนี่ยก็คือบ่คิดบ่ฝันเลยนะว่าครั้งหนึ่งจะได้มา
และในครั้งนี้ก็ได้จัดให้มีการหล่อองค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์
เยี่ยมสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเนาะอยู่ที่นครปฐมแล้วก็เนี่ยก็คืออยู่ในกรุงเทพมหานครทุกคน
และองค์หลวงพ่อประทานพรขึ้นพร้อมกันในคราเดียวกันทั้งสององค์
พระปฐมเจดีย์นะครับผมนะ คือ เข้ามาแล้วเราจะเห็นถึงความอลังการนะครับของเจดีย์
ซึ่ง หลวงพ่อพระประทานพรนี้เป็นพระพุทธรูปศิลาขาว
นะครับ ทางด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับผมนะ
อันได้นามว่าพระพุทธนรเชษฐ์เสวต
ผมก็จะมาแบบสายท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมนะครับผม
ทวารวดี
<laughs> มาแบบสายท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้มาเห็นศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามนะครับผมนะฮะ
ใน
ใช่ ใช่ หันหน้าทางนู้น อธิษฐาน ต้อง <laughs> ต้องเข้ามาไงอ่ะ สามครั้ง สามครั้ง ให้เรียนเก่ง ไม่เจ็บไม่จน
นะครับถือว่าได้มากราบ ไหว้ท่านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม
มันต้องมีเงินแน่
นี่ไง
มันต้องมีเงินแน่
นี่ทุกคนสำหรับตอนนี้ก็ เขาบอกว่านะครับ ถ้าเรามา ที่ พระปฐมเจดีย์นะคือ ลอง เดินรอบๆดูนะครับ ว่า <laughs> จะเดิน รอบไหมนะครับผมนะฮะคือ พระปฐมเจดีย์คือเป็น
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์
คือแบบใหญ่มากนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ทุกคนสำหรับตอนนี้คือกูเองก็ได้เข้ามาทางด้านในบ่อนพระธาตุอ่าเป็นพระปฐมเจดีย์นั่นเองเนาะเพิ่นบอกว่าคันมาฮอดนี่ในทดลองย่างรอบๆเบิ่งเดี๋ยวกูจะทดลองเบิ่งว่าจะย่างได้รอบหนึ่งหรือบ่เนาะ
ว่าแต่
คันถ้ายาวนี่สิประมาณจัก
อาจจะสาม
กิโลเมตรได้สามรอบบ่นี่นะ
อ๋อ
โอ้คือใหญ่แท้
ถ้าขี่กับมันนี่ดอก
เนี่ยทุกคน คือแบบพระธาตุใหญ่อลังการเลยนะ
ไป
นี่
นี่รอบนี้
ซ้ายหรือขวานะ
รอบที่หนึ่งอยู่นี่เนาะ
จับได้บ่พระครู
ฮะ
จับได้
สัมผัสได้ปะ
ได้
เพราะมันเป็นกระเบื้อง
เพิ่นเอาอันบ่แม่นกระเบื้องได้นี่
เรื่องนี้เรา
กระเบื้อง
เป็นดินเผา เป็นดินเผานะคล้ายๆดินข้อนี่นะแต่ว่าเพิ่นขัดแต่ว่าเพิ่นขัดให้มันเด้
อ๋อดินพอก แม่น
เพิ่นขัดให้มันมันเป็นดินเผาเลยโอ้มาเดินนั่น <laughs> อ้อมแม่นบ่น้อนี่แม่นบ่น้อนี่เดินอ้อมพระปฐมเจดีย์ตอนช่วงแดด
จะซื้อแนวแน่จังหน่อย
แรงๆนี่นะ ฮะมีบนโฮมอยู่บ่
บ่มีแล้วสิไปห้องใจ
เอ้า บ่มีบนโฮมบ่นี่เลยครับ ทุกคนคือตอนนี้เป็นครั้งทำอิฐแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่ากูได้มาฮอดที่พระปฐมเจดีย์แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมาย่างชมทางด้านบนนี่เนาะคือแบบใหญ่แฮงนะทุกคนอลังการเลยเนาะเพิ่นเขาเจ้าบอกว่าพระปฐมเจดีย์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระธาตุที่เก่าแก่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครได้นะทุกคนเนาะตอนนี้กำลัง <laughs> พากันเดินอ้อม <laughs> แต่ว่ามาเดินอ้อมตอนเที่ยงเนาะ แดดแฮง <laughs> แต่ว่าคุ้นมักคุ้นมักคือแบบเบิ่งแล้วคือแบบว่างดงามยิ่งใหญ่แล้วก็โชคดีที่ว่ามาย่างตัวนี้ก็คือลมพัดมีลมพัดตลอดนะทุกคนสำหรับไทยที่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะคิดว่าเนี่ยลมจะพัดตลอดเลยทุกคนคือเฮามาจะสังเกตเห็นอยู่ทางทางด้านลมก็จะมีเป็นน่าจะเป็นแบบอ่าที่เรียนของของพระด้วยนะครับผมนะนะฮะโอ้แดดร้อนแฮง โอเคครับ ตอนนี้ก็คือย่างมาได้ จักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนน่าจะอยู่ประมาณ ครึ่งๆของพระปฐมเจดีย์แล้วแหละตอนนี้เนาะ คือกูเองก็มีเวลาจำกัดเนาะก็เลยว่า มาเที่ยวมันก็เลยมาถึงช่วงที่ว่า แดดร้อน <laughs> แต่ก็ต้องอดย่างให้มันได้นะเพราะว่าเพิ่นว่า ก็คือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของกูเนาะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ว่าได้มีโอกาสมาแล้วแหละ คือปกติกูเองก็จะได้ยินแต่ชื่อ ก็จะได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเนาะของพระปฐมเจดีย์เนี่ยเราก็เห็นแต่ภาพอยู่ใน Google เนาะแต่ว่ามื้อนี้ ที่ว่ามีโอกาสที่ว่าได้มาย่างอยู่ทางด้านเทิงนี่ก็รู้สึกดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บอกเลยว่ามันเป็นอีกอย่างที่ว่างดงามวิจิตรหลายนะทุกคนคือโดยเฉพาะก็แม่นการ ที่เพิ่นนำใช้ อ่าน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็น เป็นการเผาเนาะหรือว่าเป็นกระเบื้องบ่ที่เพิ่นติดประดับประดานี่เนาะแล้วก็ได้ยินคร่าวๆมาว่าทางพระปฐมเจดีย์นี้เพิ่นก็กำลังจะเสนอเข้าเป็นทาง กับทางยูเนสโกเนาะอันนี้ แม่นแท้หรือบ่จังได๋ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ ตอนนี้เราก็ เดินซ้ายทุกคนเดินส้ม เนาะคือ ตอนนี้เนาะเราย่าง อ้อมเลยนะทุกคน บรรยากาศดี เนาะแต่คันท่าแดดบ่แห้ง <laughs> แดดบ่ฮ้อนกว่านี้ ซ้อน <laughs> เป็นอะไร <laughs> นี่ครับผม ได้ครึ่งนึงแล้วบ่
เอิงแล้ว
ได้ครึ่งนึงแล้วเนาะ นี่นะครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ปลอดโปร่งมากนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับฝนตก แล้วก็พอ รุ่งเช้ามาช่วงบ่ายก็ ฟ้าปลอดโปร่งมากครับ คือแสงแดดนี่ก็เปล่งประกาย <laughs> นะครับเต็มที่เลย ได้รับ ยู วี ไปเต็มๆนะครับผมนะ
แล้วก็สีนี่แม่นละ หอบเรื่องพอดี
ได้หอบแล้วบ่ บ่หอดเถอะนะ
หอบแล้ว นี่เขาจำเสาอันนี้เลย นี่จำเสาอันนี้ได้
นะครับตอนนี้คือ
เลี่ยนเขาก็เลี่ยนคือกันที่หมด
อ่ะ ได้หอบแล้วบ่ล่ะมันคือคือกันใช่ไหมนะ
เดี๋ยวหอมแล้วก็ลงเขา
ไป ลง
ได้รอบ มันมีเลี่ยนกับเลี่ยนคือกันได้หนึ่งแต่ละหมองได้วันละ
เออ
ก็เลยจับ
โอเคทุกคนสำหรับตอนนี้ เราก็ย่างมาได้หอบหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่า คันถ้าบ่สังเกตดีๆนี่จะบ่ฮู้ว่าอยู่ฮอดหอบที่เท่าใดเนาะ <laughs> แต่เชื่อว่าน่าจะได้หอบหนึ่งแล้วเนาะ โอเคเราจะลงไปทางด้านลมทุกคนแต่ที่จริงนะบอกเลยว่าคันเข้ามาทางด้านใน ขณะช่วงช่วงที่สวยงามแท้ๆมันน่าจะเป็นช่วงแลงๆบ่พระครู
ฮะ
ช่วงได้ที่ว่าแบบ สวยงามเนาะช่วงฟ้าช่วงตะเวนตกดินเนาะ แลงๆเนาะ โอเค พักผ่อนจักหน่อยก่อนบอก เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปเดี๋ยว สำหรับตอนนี้นะครับ ผมเองก็หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้พุทธเองก็ได้จะเข้ามาในพระวิหารนั่นเองนะทุกคน ซึ่งทางด้านในนี่คือกูเห็นนะงามได้นะโดยเฉพาะก็มันบรรดาอะไรภาพวิจิตรกรรมที่เพิ่นได้มีการเขียนอยู่ประตูบ่เอ่อหรือว่าจะเป็นทางโป่งเยี่ยมของวัดจังซี่นะก็มีความงดงามได้นะเนี่ยทุกคนสำหรับตอนนี้กูเองก็ได้เข้ามาทางด้านใน คือสังเกตเห็นทางด้านหลังนะครับ คือเป็นภาพวาด เป็นภาพวาดที่เหมือนกับให้เรารู้ว่าพระปฐมเจดีย์นะครับ ก็ได้มีการสร้างขึ้นมา แล้วก็ได้มีการสร้างทับกันนะครับผมนะฮะโดยหลายๆ ครั้งในการบูรณะนะครับผม คือเราจะเห็นนะครับข้างในก็จะเป็นเป็นพระธาตุรูปลักษณะคล้ายๆกับพระปรางจะถูกบูรณะโดยการก่อสร้างโอบรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับบ่ายโมงนี่ครับทุกคนคือเราจะเห็นเป็นรูปฝาผนังนะครับ คือข้อห้ามก็คือห้ามจับฝาผนังนะครับผม แล้วก็ห้ามพิงผนังด้วยนะครับผม ห้ามอิงห้ามจับนะเพราะว่าเป็นตามที่กูดเบิงคือว่าน่าจะเป็นฝาผนังที่เก่าเก่าเก่าแก่หลายนะทุกคนเขาเบิ่งจากสีอย่างต่างๆ ส่วนภาพทางด้านเทิงนี้อ่ากูดบ่แน่ใจว่าเพิ่นสื่อถึงอีหยังเนาะเพราะว่าจะเป็นรูปคนพนมมือนั่นเองนะเนี่ยคือเราจะเบิ่งนี่นะฝาผนังเนี่ยเป็นแบบเก่าๆเลยนะทุกคนที่เพิ่นอนุรักษ์รักษาไว้นะให้เห็นเป็นศิลปะในเมื่อก่อนนั่นเองเนาะคือกว้างใหญ่หลายนะทุกคนนี่นะนั่นก็เป็นภาวะให้เราเห็นแสดงให้เห็นถึงว่าพระปฐมเจดีย์นะแต่ก่อนทางด้านในลักษณะจะเป็นแบบนี้ แล้วเพิ่นก็จะมีการสร้างแบบโอบรอบจนเป็นรูปร่างลักษณะพระปฐมเจดีย์ในปัจจุบันคือเราจะเห็นนะนี่นะครับผมอู้ใหญ่หลาย เอาแบบบ่ฮอดรอบเมื่อกี้นะ แม่น นี่ครับทุกคน คือตอนนี้เราก็เดินมาอีกที่หนึ่งที่ตรงบริเวณนี้ก็จะมีถ้ำนะครับ แต่ละถ้ำที่เขาเขียนบอกว่าจะมีถ้ำลับแลนะครับ แต่ว่าเขา แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดให้เข้าไปเนาะ ถ้ำลับแลนะครับ ถ้ำลับแลนะครับ ก็ข้างในไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรครับ เขาใส่กุญแจไว้นะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีถ้ำตะเคียนทองเนี่ย ถ้ำตะเคียนทอง เฮ้ย ข้างในบรรยากาศคือเป็นเสียวๆ จะมีเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม แต่ว่าเป็นมืดๆได้เนาะ เป็นตาเสียวๆอยู่ แล้วก็จะมีถ้ำอะไรนะเนี่ย ถ้ำ ถ้ำพระ พระแก้วอะไรนะ คือตอนนี้ข้างในก็จะเป็นที่เก็บของไปละ โอเค เราจะเดินไปต่อ ตอนนี้ต้องไปซอกทาง ทางขึ้นมา เพราะว่าเมื่อกี้บ่แน่ใจว่าย่างได้ฮอบแล้วบ่ นี่ครับทุกคน สำหรับอันนี้ก็เป็นเจดีย์ ลักษณะเป็นเจดีย์พระปรางนั่นเองนะ ซึ่งตามที่กูได้เบิ่งภาพผนังที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ คือรูปทรงลักษณะของพระปฐมเจดีย์แต่ก่อนน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน เนี่ย แล้วเพิ่นก็มีการมาบูรณะก่ออิฐโอบอีกตื่มเทื่อนึงเนาะ
และคลิปทั้งหมดนี้ก็ถือว่าได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบใจทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามรับชม พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า เบิ่งว่ากูจะไปเที่ยวอยู่ไสของกรุงเทพมหานคร ถ้าหากว่ามักก็ฝากกด Like แล้วก็คอมเมนต์มาให้กูเด้อเนาะ แล้วก็หากต้องการอยากจะสนับสนุนกูก็เพียงแต่กด Super Thanks มาให้กูแน่ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ